สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนพาชมกล้วยดำพี่น้อง กล้วยดำยายจีน ตาพองลาวปลูกไว้พี่น้อง มีหลายเหง้าอยู่เด้อ หน่อมันก็มีพุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ ออกหน่อแล้ว หาแต่ปลูก กล้วยก่ำอีตาพองพุ้นนะ มันแต่มีราคาหลักแสนหลักล้านบ่พี่น้อง พุ้นนะ กล้วยดำกล้วยก่ำ หาแต่ซื้อมาปลูก ปลูกปั๊บก็มีหน่อ มีหน่อน้อยๆ ขึ้นแล้วพี่น้อง ออกอันละสองสามหน่อพุ้นนะ พุ้นนะ ต้นใหญ่มันนี่แม่มัน ทันได้อันนี้อยู่ ออกลูกมากะ ลาวก็ยายออกไปได้สามสี่เหง้าแล้วพี่น้อง พุ้นนะ ลาวยายออกมา นี่ล่ะแม่มัน แม่กล้วยก่ำ กล้วยดำ กล้วยด่าง พี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้นนะ มีหลายต้นแล้ว อีตาพองลาวเฮ็ดไว้ เป็นแต่ได้ราคาเงินแสนเงินล้าน คือบอนดำบอนด่างบ่นี่ <laughs> บอนดำยายจีนก็มีเด้อ เดี๋ยวยายจีนสิพาไปชมบอนดำอยู่